สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูต้นออมทองนะคะ ไม่รู้ว่า เกิดจากอะไรนะคะ เป็น เป็นเชื้อราเด็ดออกแล้วต้องหลายหนแล้วนะคะ มันก็ไม่หายนะคะ สงสัยต้องเปลี่ยนดินดู เดี๋ยวเราจะรื้อ จะรื้อดินดูเนาะว่ามัน มันเป็นสาเหตุอะไร ทำไมมันถึงได้เป็นใบไหม้นะคะ ไม่ ไม่หายเลย เกิดใหม่มันก็เป็นนะ เลี้ยงยากนะ เนี่ย นี่ นี่ก็เริ่มเป็นอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เริ่มมาอีกแล้ว เดี๋ยวมันก็ค่อยๆลาม ลาม ลาม ลามมาขยายวงกว้าง กว้างขึ้นนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ตัดออกแล้วมันก็ยังลาม มันก็จะเกิดขึ้น พอตัดออกแล้วมันก็จะเกิดขึ้นใบใหม่มาเรื่อยเรื่อยๆเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเชื้อราอะไร เดี๋ยวเราจะมารื้อดินดูเนาะ เรามารื้อดินดูเลยค่ะ เราจะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะคะ ถ่านก็มีนะ เลี้ยงยากค่ะ ใบอมทอง แต่สวยนะคะ ต้นนี้ สี สีสันของเขาจะสวยมาก รากเป็นเชื้อราเปล่า
จะเนี่ย
อันนี้
ยกข้อ
มันก็ไม่เป็นอะไรนะคะเพื่อนๆ เชื้อราก็ไม่เป็น เดี๋ยวเราจะตัดรากออกแล้วก็เอาไปล้างน้ำ ให้มันแตกใหม่เนาะ เนี่ยมันก็ไม่เน่า มันก็ไม่เป็นเชื้อราอะไรนะเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูนี่ ตัดออกหมดเลยให้มันแตกใหม่ อัน อันที่เป็นเชื้อราเราก็ ตัดเลยนะคะ เสียดาย อันนี้ก็เริ่มเป็นอีกแล้วเนี่ย มันเริ่มจะมา จะลามมาใบนี้อีกแล้ว เริ่มเป็นแววๆ เดี๋ยวมันก็ขยายวงกว้างกว้างกว้างนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ
โอ้ย มันมี
นี่นะคะเพื่อนๆ มันก็ไม่มีรากเน่าไม่มีเชื้อราอะไรเนาะ แต่ก็ใส่ แกบมานะคะ
แกบทำให้ดินเปรี้ยวอะ
ดินก็จะใส่แกบมาเนาะ อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นดินใหม่เลยนะคะเนี่ย เห็นสีมันสวยดีเนาะ เสียดาย เราก็ จะมาทำการเปลี่ยนดินใหม่เลยนะคะ อ๋อ ลืมฉีดยา เราก็ฉีดยาฆ่าเชื้อรา ฉีดให้หมดต้นเลยค่ะ ฉีดใส่ดินด้วยนะคะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
มองไม่เห็น ตัดออกไหมที่แวมแวมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวไปตัดที่หลัง พอก่อน ทำให้
นี่ก็จะเป็นต้น ออมทองนะคะ ก็จะเป็นตระกูลอะไรนะ ตระกูล ซิงโกเนียม เด็ดออกแล้ว อันนี้ถ้าไม่หายก็
อบ
<laughs> เอาไปอบ อันนี้เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ เห็นใบมันสวยดีนะ เสียดาย ออมทอง ก็คลิปนี้ก็ไม่ ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย